สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นสปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ เก้าเก้าสาม โดยเนื้อหาในตอนนี้จะมีชื่อตอนประมาณว่า ความฝันของวาโนะคุนิ โดยหน้าปกตอนก็จะเป็นเรื่องราวพวกคาร์บอนเน่เช่นเคยนะฮะ ซึ่งในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในตอนที่ลอร่าแล้วก็กอตตีเนี่ย พวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ได้ทำการแต่งงานกันในตอนนี้ โดยเนื้อเรื่องในตอนนี้เริ่มต้นมาก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับงานเทศกาลแห่งไฟนะฮะ ที่ในตอนนี้คนในประเทศวาโนะที่เมืองหลวงดอกไม้เนี่ย ก็ต่างกำลังมีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีความสุข แต่ว่าในเนื้อเรื่องตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยมานะว่าแท้จริงแล้วเนี่ย หน้าตาที่มีความสุขของพวกเขานั้นแฝงไปด้วยความกลัว เพราะว่าประชาชนที่เมืองหลวงดอกไม้ที่ดูเหมือนจะมีความสุขเนี่ย ความจริงแล้วพวกเขานั้นกลัวโชกุนโอโรจิเป็นอย่างมาก และในวันงานเทศกาลแห่งไฟก็จะเป็นเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นที่ทุกคนนะฮะ สามารถมีความสุขกันได้เต็มที่เพราะว่าเป็นวันเดียวที่โชกุนโอโรจิเนี่ยเดินทางออกไปจากเมืองหลวงดอกไม้นั่นเอง ซึ่งในวันงานเทศกาลแห่งไฟนั้นผู้คนนั้นก็จะมีการเล่านิทานนะฮะ เกี่ยวกับความฝันที่ว่าตระกูลโคสกิเนี่ยทำการต่อสู้กับไคโดและก็โอโรจิที่เกาะนิกาชิมะ เนื่องจากในงานเทศกาลแห่งไฟนั้นจะเป็นวันเดียวเท่านั้นที่พวกเขาเนี่ยมีอิสระที่จะได้ฝันกัน ซึ่งในสปอยในตอนนี้ที่หลุดมานั้นก็หมายความว่า เหล่าผู้คนที่เมืองหลวงดอกไม้ที่เราเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยที่เหมือนกับว่าพวกเขานั้นจงรักภักดีต่อโอโรจินั้นก็ไม่ใช่ความจริงนะฮะ แต่มันเป็นเพียงเพราะว่าพวกเขานั้นกลัวโชกุนโอโรจิเท่านั้น แล้วก็ได้ตัดสลับมาที่เกาะนิกาชิมะ ซึ่งในตอนนั้นก็ได้มีการเปิดเผยมานะว่าควีนเนี่ย ได้ทำการใช้กระสุนพิษในการโจมตี โดยกระสุนนั้นก็จะมีชื่อประมาณว่าไอโอเกอร์ ซึ่งเมื่อถ้าเกิดมันโจมตีถูกศัตรูเนี่ย ร่างกายของคนคนนั้นก็จะมีน้ำแข็งปกคลุม และก็ต้องทุกข์ทรมานจากการโดนน้ำแข็งกัด ส่วนทางด้านลูฟี่ในตอนนั้นก็กำลังวิ่งอยู่กับซันจิ ซึ่งจู่ๆก็มี Headliner คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมานะฮะ โดยลักษณะคนคนนั้นครึ่งบนนั้นก็จะเป็นกอริลลา ซึ่งดูเหมือนว่า Headliner คนนี้น่าจะมีความแข็งแกร่งพอสมควรนะฮะ ลูฟี่เมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยหยุดวิ่งแล้วก็ตั้งท่าสู้ และเมื่อซันจิมองเห็นลูฟี่ก็เลยโกรธเป็นอย่างมากแล้วก็บอกนะว่า เขาสามารถจัดการศัตรูพวกนี้แทนลูฟี่ได้เป็นแค่ใช้เวลาสิบวิเท่านั้น แต่ว่ายังไม่ทันจะพูดจบจู่ๆจินเบนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมา และจินเบนั้นก็ได้ทำการจัดการศัตรูที่ล้อมรอบลูฟี่ทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ซึ่งซันจิเมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยนะฮะ ว่าทำไมจินเบถึงเป็นคนที่เก่งทุกเรื่องแบบนี้ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะพูดแบบนั้นก็ตามหลังจากนั้นเนี่ย จินเบลูฟี่แล้วก็ซันจิก็ได้ทำการเดินทางร่วมกัน เพื่อมุ่งหน้าไปหาไคโดที่อยู่ด้านบน ส่วนทางด้านยามาโตะในตอนนั้นก็ยังคงวิ่งไล่ตามชินบุและก็โมโมโนสุเกะ โดยในตอนนั้นก็จะมีแมวตัวหนึ่งที่เฝ้าดูพวกเขานะฮะ โดยลักษณะของแมวตัวนั้นก็จะมีกระดาษรูปตาปิดอยู่ ซึ่งก็จะได้มีการเปิดเผยมาว่าแมวตัวนั้นเนี่ยสามารถทำให้เป่าหวงนั้นรู้เรื่องราวที่แมวตัวนั้นนั้นมองได้ และเมื่อเห็นแบบนั้นเป่าหวงก็เลยแจ้งไปที่คิงนะฮะ ว่าในตอนนี้ยามาโตะและก็โมโมโนสุเกะนั้นอยู่ด้วยกัน ซึ่งเมื่อคิงได้รับรู้แบบนั้นก็ได้มีการประกาศไปยังลูกน้องทุกคนนะว่า ผู้บุกรุกครึ่งหนึ่งเป็นซามูไรของตระกูลโคสกิ และถ้าเกิดว่าพวกเราสามารถฆ่าโมโมโนสเกะได้แล้วก็ การต่อสู้ในสงครามนี้ก็จะจบลงอย่างง่ายดาย ซึ่งในตอนนั้นเองซาสกิที่เพิ่งกลับมาเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับกองกำลังหุ้มเกาะ ซึ่งพวกเขาปรากฏตัวออกมาแล้วเจอกับยามาโตะแล้วก็โมโมโนสเกะพอดีนะฮะ เหล่ากองกำลังพวกนั้นก็เลยทำการยิงใส่โมโมโนสเกะ ซึ่งชินบุเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยเอาตัวเองเข้ามาบังนะฮะ แต่ว่ายามาโตะที่วิ่งตามมาก็ได้พุ่งเข้ามาป้องกันเอาไว้ แล้วก็ได้ตัดภาพไปที่ด้านบนโดมของเกาะโอนิชิมะ ซึ่งในตอนนั้นหลังจากที่คินามอนเดนจิโร่อาชูราโดจิแล้วก็อินุราชิเนี่ย ทำการใช้ท่าโทเกนทศกะฟันใส่ไคโดในร่างมังกรอย่างรุนแรงในตอนนั้นนะฮะ จู่ๆไคโดนั้นก็บ่นนะว่าเขาเนี่ยเห็นเงาของโคสกิโอเด้งในการโจมตีของกลุ่มเก้าปอกดาบแดง แต่ว่ายังไงซะกลุ่มเก้าปอกดาบแดงนั้นก็ไม่ใช่โอเด้ง และเขานั้นก็ได้บอกนะว่าตอนนี้เขายังสบายดีเพราะว่าไม่มีซามูไรคนไหนที่แข็งแกร่งเท่าโคสกิโอเด้ง และพลังของพวกแกก็มีไม่มากพอที่จะฆ่าฉัน ซึ่งบาดแผลที่เกิดจากท่าโทเกนทศกัณฐ์ของพวกคินามอนเนี่ย มันสามารถฟันไคโดเข้าแล้วก็ทำให้ไคโดนั้นเลือดออกได้ก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอที่ทำให้แผลเก่าที่โอเด้งสร้างเอาไว้เนี่ยเปิดขึ้นมาอีกครั้ง และหลังจากนั้นไคโดนั้นก็ได้คำรามออกมาเป็นคลื่นลมคาไมทาจิหรือว่าใบมีดลมออกมาโจมตีกลุ่มเก้าปอกดาบแดง ซึ่งการโจมตีในครั้งนั้นก็ทำให้อิโซนั้นตกใจเป็นอย่างมากนะฮะเพราะว่าจากการโจมตีของไคโดก็ทำให้คิคุเนี่ยแขนขาดแล้วก็กระเด็นไปต่อหน้าต่อตาของเขา และเนื้อหาสปอยวันพีชในตอนที่ เก้าเก้าสาม นั้นก็จะมีประมาณนี้ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ